เริ่ม
おはようございます。はじめまして。私は Jane です。どうぞよろしくお願いします。ค่ะก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ภาษาพาเพลินนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนนะคะ ภาษาขั้นพื้นฐานนะคะ เวลาเราจะสื่อสารนะคะกับคนญี่ปุ่นค่ะ ค่ะคำแรกนะคะはじめましてค่ะはじめましてนะคะ ก็จะพูดนะคะ ตอนที่เราพบกันครั้งแรกค่ะ ส่วนคำต่อไปนะคะおはようございますおはようございますนะคะแปลว่าสวัสดีในช่วงเช้าค่ะ ส่วนこんにちはこんにちはแปลว่าสวัสดีตอนกลางวันนะคะ แล้วก็こんばんはこんばんはแปลว่าสวัสดีตอนเย็นค่ะ ค่ะ แล้วเวลาเราจะถามนะคะว่า เขาสบายดีไหมก็จะถามว่าいかがですかいかがですかนะคะแปลว่าสบายดีไหมค่ะ ส่วนคำต่อไปนะคะคำว่าどうぞよろしくお願いしますนะคะ ก็จะแปลว่า ขอฝากเนื้อฝากตัวนะคะค่ะค่ะคำต่อไปนะคะคำว่าしばらくですねしばらくですねนะคะ แปลว่า เราไม่ได้พบกันนานแล้วใช่ไหมนะคะ ก็จะเป็นการถามทักทายกันนะคะค่ะส่วนคำสุดท้ายค่ะคำว่าไซโยนาระไซโยนาระแปลว่าลาก่อนนะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอล่ำลากันไปก่อนนะคะไซโยนาระ